ก็เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นกระแสกันอย่างหนักเลยนะครับกับการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราจบการแข่งขันในรอบเก็บคะแนนทั้ง 3 สัปดาห์ด้วยผลงานที่ไม่ค่อยดีมากนักซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่รอบ final แฟนๆก็คาดหวังว่าทีมชาติไทยของเราจะสามารถแก้ไขจุดบกพร่องของทีมและโชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเจอกับทีมไร้พ่ายในรอบเก็บคะแนนอย่างบราซิลที่แน่นอนว่าเป็นไปได้ยากมากที่จะเอาชนะได้หรือแทบจะไม่มีโอกาสเอาชนะได้เลยด้วยซ้ำหากดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้ง 3 สนามแต่ถึงแม้ว่าผลงานของทีมจะไม่ค่อยดีมากนะแต่ในเรื่องของผลงานส่วนตัวของนักกีฬานักตบสาวไทยของเราก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นกำลังหลักของทีมอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรที่สามารถติดท็อปสถิติยอดเยี่ยมของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกได้ถึง 4 รายการไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรกที่บุ๋มบิ๋มรับสำเร็จได้เป็นอันดับที่ 2 ของรายการอีกทั้งการทำแต้มจากลูกเสิร์ฟเองบุ๋มบิ๋มก็เป็นท็อป 2 ของรายการเช่นเดียวกันที่ทำไปได้ถึง 14 แต้มนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการตบทำแต้มและการทำแต้มจากเกมบุกที่บุ๋มบิ๋มก็ติดเป็นท็อป 10 ของรายการเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกของทีมแบบของจริงและนอกจากเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่ที่กำลังเตรียมทำการแข่งขันในรอบ final กับบราซิลแล้วอีกหนึ่งชุดที่แฟนๆกำลังให้ความสนใจไม่แพ้กันก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราชุด U18 ที่กำลังทำผลงานและโชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยทีมชุดนี้ก็ถูกแฟนๆพูดถึงเป็นอย่างมากมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วกับแนวทางการทำทีมที่เน้นนักกีฬาที่มีส่วนสูงเยอะๆเราก็ต้องยอมรับว่าในกีฬาวอลเลย์บอลส่วนสูงมีผลต่อการเล่นมากจริงๆอีกทั้งฝีมือของน้องๆแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าทีมชุดนี้จะมีดราม่าเข้ามาบ้างจากการที่ก่อนหน้านี้น้องปายเด็กที่มีส่วนสูงถึง 192 เซนติเมตรไม่มีรายชื่อไปทำการแข่งขันในรายการ Princess Cup ทำให้ทัวร์ไปลงที่สมาคมกันอย่างหนักว่าทำไมน้องปายไม่มีชื่อแล้วพอทำทีมแพ้ก็ชอบอ้างว่าเป็นเพราะสู้ส่วนสูงของนักกีฬาต่างชาติไม่ได้แต่พอมีนักกีฬาตัวสูงกลับไม่ผลักดันซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทางด้านโค้ชก็ได้มีการออกมาบอกว่าที่น้องปายไม่มีชื่อก็เป็นเพราะสภาพร่างกายของน้องยังไม่สมบูรณ์แต่ถึงแม้ว่าน้องปายจะไม่ได้ไปแข่งในรายการนี้แต่ทีมก็ยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจากการนำทัพของน้องแคบหมูหัวเสาอีกหนึ่งคนที่สูงถึง 188 เซนติเมตรกับการทำผลงานชนะรวดทั้ง 6 นัดและเสียเพียงแค่เซตเดียวคว้าแชมป์ในรายการ Princess Cup มาครองได้สำเร็จทำให้ทีมชุดนี้ได้รับความชื่นชมจากแฟนๆเป็นอย่างมากและหลังจากที่จบการแข่งขันในรายการ Princess Cup ไปล่าสุดในการแข่งขันรายการ AVC น้องปายก็กลับมามีชื่ออีกครั้งและนัดแรกทีมชาติไทยชุด U18 ของเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเอาชนะมาเก๊าไปด้วยสกอร์ 3-0 เซตอีกทั้งแต่ละเซตก็ทำคะแนนได้ค่อนข้างห่างพอสมควรทำให้แฟนๆได้ชมผลงานของทีมชุดนี้ก็พากันแห่เข้ามาชื่นชมว่าน้องๆเก่งกันมากๆดูจากฟอร์มการเล่นแล้วแบบนี้อนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอนต่อไปทางสมาคมจะได้อ้างไม่ได้แล้วว่าที่แพ้เป็นเพราะส่วนสูงของนักกีฬาแต่ก็ยังต้องรอดูกันต่อไปยาวๆละครับว่านักกีฬา U18 ชุดนี้จะสามารถทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหนในนัดต่อๆไป